Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น แพตช์นี้รูน Hail of Blades โดนบัฟมา โบนัสความเร็วโจมตีแชมเปี้ยนตีใกล้จาก 140 เป็น 160 ตีเร็วขึ้นเยอะเลย
Your strength.
เจออาคาริวะ เฮ้ย อาคาริเกาหลีวะเนี่ย ที่มันเล่น Ignite แล้วก็นิมบัส เลเวล 1 อาคาริ
Master is an eternal student.
อ้าว Energy หมดแล้วเหรอเรา จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย Ignite ด้วย
Doubt is the greatest.
เจอ Hail of Blades OP
Blade and body. Many foes, one strike. A master stroke
แตก
harsh.
เดี๋ยวแฟดด้วย OP จัดเลยวะ Master Yi top lane
Anger gives motivation without purpose. Do not let your pride blind you.
เจ็บ เจ็บ ไม่รู้จะฆ่าได้เปล่า ตัวอะไรป่าวะ วูคอง รอมันเดินมาบอดกัน
Let us
เฮ้ย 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 โอ้ย มันหมอกซะก่อน ไม่งั้นตาย กลับบ้านอีกละ <laughs> เพิ่งเข้าเลนมา อ้าว ไม่กลับก็โดนได้ดิอย่างเงี้ย เฮ้ย วูคองมา
Juju lived on.
ยังอยู่เนี่ย ไปละ เสียงอะไรวะ
The focused mind can pierce through stone.
เอฟเฟกต์
Did you miss?
เฮ้ย มันหายตัว ให้อาคาริแล้วกัน ขยันวนนะวูคอง
Form before strength.
ออน support เหรอวะเนี่ยเพิ่งเห็น
An ally has been slain.
ไงครับระบอง solo queue Zed ไหม เอ้า
Ally has been slain.
หน้าหงายเลยจังหวะนี้ โอเคไค
An
สวย
Doubt is the greatest enemy. I will show you the path. Mind and body. A true master is an eternal student. A master stroke.
เริ่มแรงแล้ววะ <laughs> เออ
Do not let your pride blind you.
เอ้านี่ไงอาคาริเกาหลี นิมบัต
An enemy has been slain.
The focused mind can pierce through stone.
An ally has been slain.
โอ้ยปิงขึ้นเหรอ
An ally has been slain.
เจ็บว่ะ
Observe.
เฮ้ยไบอาร์ติ ขาป้อมเลยเหรอ
Ally has been slain.
โอ้ไม่ตายด้วย เอากลับดิเพื่อน
Let us begin.
มานามังกร ใครที่กำลังหาอะไรดูอยู่ผมขอแนะนำนี่เลย Shark Premium รวมทุกแอปสตรีมมิ่งไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการ YouTube Premium และโปรโมชั่นดีๆโคตรเยอะ รวมทุกแอปสตรีมมิ่งครบจบที่เดียวต้อง Shark Premium เท่านั้น <laughs> แฟดเฉย
Form before strength.
อ๋อ
Quick monkey around.
อุ้ยแฟดหลบสวยจัด สวย ไปต่อไปต่อ ไนซู
A true master
แฟดหลบอันติอาคาริทันพอดีเมื่อกี้
is an Never await Victory.
ลิงอยู่ล่าง เฮ้ยมันหมอกไปแล้ว
What?
หมอกมันนานจังอะ
An enemy has been slain.
ตายไป
An enemy.
เปิดป้อมเปิดป้อม
Doubt is the greatest enemy.
เฮ้ยมีคนเนียน อาคาลีก็มา เซตไปไหนวะ
Do not let your pride blind you.
ปล่อยดีกว่า เอาเซตได้ไหมอะ
Be
เอาไม่กด W ด้วย โอเค <laughs> นึกว่ามันจะ W กลับ เข้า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  ตัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย Master Yi never die โอ้โหผมไม่น่าเลยกด Q ไม่ทัน
An enemy has been slain.
The focused mind
บวกเลย
Keep up. A master stroke.
You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Anger gives motivation without purpose.
Has been slain. Has been destroyed.
ออนโดนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออนหลุดปะเนี่ย ไม่ไปให้เขารุมอย่างนั้น ตาย
Faster.
เฮ้ย แตก เอาเอาเอา <laughs>
What
ลิงแม่งปั่นเดี๋ยววะ
mind can pierce through.
Anger gives motivation without purpose.
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้
Begin.
ออนเปิด
An enemy has been slain.
I will show you the path.
An enemy has been slain. Slain an enemy.
โอเคหมดยอมละจีเจ